わお、すっごい。いいこと思いついた。私いいもの持ってたのおめでとうだ。涼しいですね。もしも
治安が悪いことから
特製花火。
順番に
夏は
交尾が
私も負けないよ。
治安が悪いことから順番に。
くらえ。
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมบัวไคกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครมุสึกิปีใหม่นั่นเองนะครับผม <laughs> ซึ่งผมก็เอาตัวของมุสึกิเนี่ยไปเล่นหลายรอบแล้วนะเออแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้รีวิวสักทีนะก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้รีวิวพอดีเลยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งไปรีวิวฮารุนะปีใหม่ไปใช่ไหม จากคลิปที่แล้วเนาะซึ่งผมคิดว่ามันควรรีวิวตัวนี้ต่อเว้ยเออเพราะว่าสองตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นคู่กัดกันเว้ยใน arena เออ ซึ่งผมคิดว่าควรรีวิวต่อจากตู้ฮารุนะเว้ยแล้วก็ตู้ของฮารุนะเนี่ยก็ rerun กลับมาพอดีด้วยนะผมว่าคนก็น่าจะใช้ฮารุนะกันเยอะนะใน arena เออ ตู้ฮารุนะมาพอดีมันเป็นจังหวะดีที่จะรีวิวตัวแก้ทางฮารุนะเลยนะเออ
私に任せて、先生。
ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยเลยกันนะครับก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปเล่นใน
とっておきの作戦がある。
arena กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาแวะดูพวกสกง skill หรือว่าความสามารถกันก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวของมุสึกิเนี่ยคุณเธอเขาทำอะไรได้บ้างนะครับในเกมนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะใน arena ก็มุสึกิผมปืนสองนะครับผมของก็ tier เก้าเลยนะแต่ว่าเหลือแค่นาฬิกานะนาฬิกามันยังไม่มานะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเนาะตอนมันมาเนาะ ก็ค่า stat ก็ประมาณนี้นะครับผม stat พลังโจมตีที่สวยมากเลยนะแปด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 โอ้โห สวยจัดเลยแล้วก็เป็นตัว damage ที่มีเลือดค่อนข้างเยอะนะเออถึง ห้าหมื่นสี่พัน กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีค่าป้องกันให้ด้วยสี่ร้อยสิบแปดอ่าซึ่งผมก็บอกไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าตัวของมุสึกิเนี่ยเป็นตัวละคร damage ที่ถึกนะเออถึกมากเลยนะเออก็ผมก็เก็บเศษใกล้ถึงปืนสามแล้วนะเออมันมันก็ไม่ใกล้หรอกมันก็อีกนานเนี่ยแต่ก็เก็บมาได้เยอะแล้วนะร้อยเศษเออตั้งแต่ที่ปั้นถึงปืนสองตอนนั้นนะเออแล้วก็ค่อยๆทยอยฟาร์มเศษมาเรื่อยๆเนาะ โอเครีวิวดีกว่าอย่านอกเรื่องตัวของมุสึกิในชุดปีใหม่นะครับผมคุณเธอเข้ามาเป็นตำแหน่งของ Attacker แนวหลังโจมตีเป็นประเภทลึกลับป้องกันเป็นเกราะหนักนะครับผม แล้วก็ค่าความชำนาญในพื้นที่นี่มันคุ้นๆไหมฮะเออก็มันเหมือนฮารุนะเลยนะเออ <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะเออสองตัวนี้ก็ชำนาญในกลางแจ้งเนาะแล้วก็ไม่ชำนาญในเมืองเนาะเออเหมือนเป็นคู่ปรับกันใน arena แต่ว่ามุสึกิสู้ได้นะครับเออเดี๋ยวผมจะเริ่มอ่านจาก skill รองก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า skill รองเนี่ยมันเป็น skill ที่มันจะไปพ่วงกับ skill เอ็กซ์ กับ skill พื้นฐานนี่เองนะครับผมอ่า skill รองแผนลับสุดน่ารักของปีศาจน้อยเอ่อเมื่อตัวของมุสึกิปีใหม่นะครับผมทำการโจมตีด้วย skill เอ็กซ์ นะจะเก็บ stack ปีศาจน้อยนะครับผมอ่าผมขอขอเรียกว่าปีศาจน้อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมมันก็เขียนอย่างนี้เนาะจะเก็บค่า stack ปีศาจน้อยนะครับผมต่อเป้าหมายที่โดนความเสียหายครบสามครั้งนะครับผมค่า stack ปีศาจน้อยนี่จะจะคงอยู่เป็นระยะเวลาห้าสิบหกวินาทีเลยนะครับผม ก็มันน่าจะแสดงผลซ้ำได้นะถ้าเกิดว่าเราปล่อย skill เอ็กซ์ ไปอีกรอบนึงเนี่ยแล้วก็เก็บ stack ปีศาจน้อยได้นะเออมันก็เวลามันก็จะรีกลับมาเป็นห้าสิบหกวิเหมือนเดิมเนาะเออ เรียกได้ว่ามันแทบจะการันตีว่า stack เนี่ยมันจะไม่หายเลยนะมันน่าจะอยู่กับเราตลอดเลยเนาะเออห้าสิบหกวิมันก็นานมากเลยนะเกือบหนึ่งนาทีเนี่ยเออก็คือแบบว่าเราใช้ skill X ครั้งที่สองยังไงก็น่าจะทันอยู่แล้วนะเออ อ่าแล้วก็ค่า stack ปีศาจน้อยเนี่ยมันสามารถ stack ได้สูงสุดถึงหกอันเลยนะครับผมแล้วก็แต่ละ stack เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายคี สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งปีศาจน้อยนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเราเก็บ stack ปีศาจน้อยครบหกอันเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเสียหายคีประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมความเสียหายคีที่เราจะได้มาเนาะเออ ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายจำนวนห้าฮิตนะครับผมอ่าหรือว่าห้าครั้งนั่นเองเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าการเก็บ stack เนี่ยคือมันนับรวมหรือเปล่านะซึ่ง skill อี เอ็กซ์ เนี่ยมันสร้างความเสียหายจำนวนห้าฮิตใช่ไหมเออซึ่งถ้าเราโจมตีโดนสองตัวเนี่ยอันนี้สมมุติก่อนนะครับอ่าสมมุติก่อนซึ่งมันจะโดนความเสียหายไปทั้งหมดสิบฮิตเนาะ แล้วมันจะได้สาม stack หรือเปล่าก็คือมันจะมันจะเก็บ stack หนึ่งอันต่อตัวที่มันโดนความเสียหายครบสามครั้งใช่ไหมแล้วมันนับรวมอย่างนี้หรือเปล่าเออผมก็สงสัยนะเออ หรือว่ามันนับแค่เก็บ stack แค่ต่อตัวหนึ่งเท่านั้น ผมว่ามันน่าจะเก็บ stack แค่ต่อหนึ่งตัวเท่านั้นนะเออก็เพราะเกมมันเขียนว่าเนี่ยจะเก็บ stack ปีศาจน้อยหนึ่งอันต่อเป้าหมายที่ได้รับความเสียหายครบสามครั้งเนาะต่อเป้าหมายหนึ่งตัวใช่ไหมเออก็มันน่าจะไม่ได้เนาะเออมันน่าจะเก็บได้แค่ต่อตัวเท่านั้นเนาะเอออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปลองดูในเกมนะครับผมอ่า ซึ่งใน arena เนี่ยแต่ละทีมมันมีสี่ตัวใช่ไหมอ่าถ้ายิง skill อี เอ็กซ์ ไปเนี่ยมันมันจะได้สี่ stack หรือเปล่าเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะอ่า แต่ว่ามันน่าจะมีตัวที่มันหลบได้อยู่นะเออต้องดวงดีสักนิดนึงครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะยิงประมาณสองทีมันก็น่าจะเต็มแล้วเนาะ stack เออถ้าเกิดว่าดวงเราไม่ซวยเนาะเออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill รองเนาะอ่าก็เป็น
どんな依頼でもいいよ。
skill ในการเก็บ stack เนาะ
言ってみて。
ต่อไปก็ skill อี เอ็กซ์ นะครับผมชึบ skill อี เอ็กซ์ Symphony ปีใหม่ skill อี เอ็กซ์ ค่า cost สองนะเออถูกมากเลยนะเออ ก็ดูดิ skill อี เอ็กซ์ <laughs> คำอธิบายสั้นมากเลยนะเออก็มันก็ดูง่ายๆดีนะเออ ก็ตัวของมุสกินะครับจะสร้างความเสียหายเนาะใส่ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่รูปทรงกลวยนะครับผมตัวคูณความเสียหายก็อยู่ที่ สามร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็มันอาจจะเป็น skill ที่ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเน้นโจมตีวงกว้างเนาะแล้วก็ไกลด้วยนะครับเออไม่ได้กว้างอย่างเดียวไกลด้วยนะเออระยะถึงประมาณสิบเอ็ดเมตรเลยนะเออเท่าเลนเกะเลยนะเออระยะ แต่ว่า skill นี้มันจะมีข้อเสียอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ใกล้ๆเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับผมเออก็คือแบบว่ามันต้องทิ้งห่างออกมานิดนึงนะเออมันถึงจะสร้างความเสียหายได้เนาะอ่าง่ายๆนะครับผมก็ดูตรงรูป skill อี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับผมก็คือวงมันจะเป็นรูปทรงกลวยนะเออก็คือมันจะสร้างความเสียหายแค่ในวงสีขาวเท่านั้นเออถ้าเกิดว่าเราใช้ใกล้ๆเนี่ยมันจะไม่โดนเนาะเออคือมันต้องทิ้งห่างออกมานิดนึงนะครับผมมันไม่สามารถบังคับได้อย่างอิสระเนาะแบบให้มันแบบกำหนดว่าจะลงตรงไหนนะ อารมณ์มันก็จะคล้ายๆ อาร์ ยู เอ อาร์ ยู เอ ใน อาร์ วี นะเออใครเคยเล่นนะครับผมนะก็จะเข้าใจนะเออเออก็คือมันต้องมีระยะทิ้งห่างมานิดนึงนะมันถึงจะใช้ skill โดนเต็มๆได้นะเออ <laughs> โอ้โหดูมันเปรียบเทียบ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill อี
今 年も楽しく遊ぼっか。
เอ็กซ์ เนาะต่อไปก็ skill พื้นฐานนะครับผมไป skill พื้นฐานการคอรัสของปีศาจน้อยก็ตัวของมุสึกินะครับทุกห้าสิบวิเนาะจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรู สามร้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูในแนวเส้นตรงเนาะระยะไกลนะครับ skill นี้ skill นี้ก็ก็ไกลอยู่นะเออแต่ว่ามันไม่มันไม่ไกลเท่า skill เอ็กซ์ เนาะ ก็ skill นี้จะสร้างความเสียหายจำนวนเก้าครั้งนะครับผมอ่ารวมกันก็ สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะ อ่าแล้วก็ตัวของมุสึกิเนี่ยถ้าเกิดว่ามีค่า stack ปีศาจน้อยเนี่ยครบหกอันนะครับผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้อีกนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีนะครับผม ถือว่าเกมค่อนข้างทำมาได้ดีนะทุกห้าสิบวินี่มันก็น่าจะเก็บ stack ถึงหกได้ทันนะครับผม skill นี้ก็จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมส่วนเรื่องระยะแล้วก็ความกว้างของ skill นี้ก็คือแบบให้นึกถึงตัวของจุนโกะนะครับผมอ่า skill อี เอ็กซ์ เนาะของตัวจุนโกะเนาะเออก็คือวงแบบมันคล้ายกันมากเลยนะเออแต่ว่าตัวของมุสึกิเนี่ยจะไกลกว่านิดนึงนะครับผมของมุสึกิเนี่ย เก้าจุดห้า เมตรเนาะแต่ว่าของจุนโกะเก้าเมตรนะครับผมอ่าจะไกลกว่า ศูนย์จุดห้า เมตรเนาะ เออแต่แต่ว่าเรื่องความกว้างนี่เท่ากันนะครับผมอ่าโอเคต่อไปก็ skill ติดตัวนะครับผมอ่าก็จะเป็น skill เพิ่ม status เนาะ
楽しむ準備はオーケー？
อ่าโอเค skill ติดตัววิธีเล่นให้สนุกยิ่งขึ้น อ่าก็อันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะสำหรับพวกตัว damage เนาะก็จะเพิ่มค่าโจมตีให้ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า ค่า stat อันนี้ก็จะอัพได้ตั้งแต่สามดาวเลยต่อไปก็ค่า stat ด้านบนนะครับจะได้หลังจากที่เราปลดปืนเป็นปืนที่สองเลเวลปืน max เป็นสี่สิบแล้วครับผมถึงจะได้มา ก็ของมุสึกินี่แปลกมากเลยนะเออก็จะเพิ่มค่าเจาะเกราะนะครับหกร้อยแปดสิบสี่แต้มนะครับผมเรียกได้ว่ามีค่าเจาะเกราะด้วยนะครับผมแล้วก็ให้มาถึงหกร้อยกันเลยทีเดียวนะครับผมเยอะกว่าตัวของฮีนะอีกนะเออของฮีนะประมาณสามร้อยนะแต่ว่าของมุสึกิหกร้อยนะเออเจาะเกราะหกร้อยเออหกร้อยแปดสิบสี่เนาะก็ค่าเจาะเกราะนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไปหักจากค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านะก็คือแบบอันนี้สมมุตินะสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีค่าป้องกันประมาณเจ็ดร้อยอ่าประมาณเจ็ดร้อยเนาะแล้วเราโจมตีไปปุ๊บค่าเจาะเกราะที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะไปหักค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าอ่าก็คือเราจะโจมตีตัวนั้นที่เหลือพลังป้องกันสิบหกหน่วยหรือเปล่าอ่าอันนี้คิดว่าก็น่าจะใช่นะอ่าอ่าก็เพราะว่ามันเป็นค่าเจาะเกราะเนี่ยมันก็จะไปหักค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามเนาะ แต่ว่า skill นี้มันไม่ใช่ลดเกราะนะเออมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ลดเกราะนะครับผมมันมันมันคนละอย่างกันนะเออลดเกราะนี่ก็คือมันจะลดไปเลยเนาะเออตามเปอร์เซ็นต์ที่มันลดไปเนาะเออเหลือเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ว่าค่าเจาะเกราะเนี่ยเหมือนแบบมันหักค่าป้องกันไปก่อนนะอ่าแล้วมันค่อยเอาตัวคูณที่เราทำได้เนี่ยมันไปค่อยไปคิดเนาะเออว่ามันจะทำได้เท่าไหร่เนาะเออมันไม่ได้เป็น skill ลดเกราะนะอ่าอันนี้เคลียร์นะเคลียร์ อ่าก็ detail คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของมุสึกิปีใหม่เนาะ ก็น่าจะเป็นตัว damage ที่ทำ damage ไม่ได้หวือหวามากนะครับผมแต่ว่าเน้นปล่อย skill นะเน้นปล่อย skill เรื่อยๆเนาะเออแล้วก็ค่อยเก็บ stack ไปเนาะ ถึงมันจะมีค่าโจมตีถึง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนี่ยแต่ว่าตัวคูณมันน้อยไงเออมันก็จะ <laughs> มันก็จะไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเนาะเออ ช่วงต้นเกม skill เอ็กซ์ เราอาจจะเบาหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ได้เก็บ stack ไงอ่าที่มันจะเพิ่มความเสียหายคีเนาะแต่ว่ามันก็น่าจะแรงพอที่สามารถที่จะเก็บตัวของฮารุนะได้นะครับผมอ่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในกำบังเนาะเออแล้วก็เป็นตัว damage ที่ถึกเอาเรื่องเลยนะครับผมในบรรดาตัว damage เนี่ยผมว่ามุสึกิเนี่ยถึกมากเลยนะเออผมการันตีให้ว่าฮารุนะเนี่ยน่าจะ skill X ใส่เราทีเดียวไม่ตายแน่นอนนะครับผมอ่าเพราะตัวเราเนี่ยไม่ได้บางๆนะเออถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางแบบให้มันตัวติดๆกันเนาะเออแบบแบบว่าไม่ให้มันโดนรัศมีการระเบิดจากตัวอื่นด้วยนะมันก็น่าจะแบบทีเดียวไม่ตายนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางติดกันนะวางติดกันนี่ก็อาจจะร่วงได้นะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอฮารุนะนะครับผมให้วางตัวห่างๆกันหน่อยนะครับผมอ่ามันจะมันจะได้ไม่โดนรัศมีการระเบิดเนาะเอออันนี้มันก็จะช่วยให้เราไม่โดนมันแรงในช่วงแรกๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของมุสึกิปีใหม่นะงั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยใน arena กันเลยแล้วกันนะครับเอาเฮ้ยเล่นเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอไปปรับสุ่มเฉยโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปเล่นใน arena กันเลยแล้วกันนะครับว่าตัวของมุสึกิเนี่ยใน arena ซีซั่นหกนี้เนี่ยตัวมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผมผมว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะใน arena เออมุสึกิมันมันไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นนะครับผมโอเคไม่นอกเรื่องดีกว่านะครับผมโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่าคลิปนี้ขอสักประมาณสิบห้าไลค์แล้วกันนะครับอ่าสิบห้าไลค์เนาะชื่นชื่นใจนะโอเคไป let's go อ่าก็ทีมที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะจัดทีมแบบไหนดีอ่ะเออเอาจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเน้นเร็วขนาดนั้นก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวเราค่าคอสองไงเออเดี๋ยวต้นเกมมันก็ใช้ skill ได้เลยเนาะเออถ้าเกิดว่าชิรุโกะลดค่าคอร์สให้มันเหลือหนึ่งเนาะเออบวกกับฮานาโกะด้วยค่าคอร์สหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่าก็ยังสามารถใช้ skill ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าฮารุนะ skill มาก็ไม่เป็นไรนะก็คือเราไม่ตายเราไม่ตายอยู่แล้วนะเออก็คือมุสกิเราอื่นนะแต่ว่าฮานาโกะนี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเออต้องลุ้นเอาเนาะแล้วก็เอาเซรีนามานะเออถ้าเกิดว่าโดนฮารุนะเนี่ยก็จะฮิวได้นะเออให้มันเลือดเต็มเหมือนเดิมได้แต่ว่าข้อเสียเลยทีมนี้เนี่ย skill X ของมุสกิเนี่ยมันมันจะมีโอกาสยิงฮารุนะไม่ไม่ทีเดียวร่วงนะเออก็คือแบบว่าไม่ตายนะก็คือมันจะเหลือนิดนึงนะเออซึ่งเราควรเอาตัว special ที่มีที่มันมี skill รองในการเพิ่มพลังโจมตีมาหรือว่าเพิ่มความเสียหายคีมานะครับผมเพื่อการันตีว่าจะยิงฮารุนะแบบว่าทีเดียวร่วงนะครับผมอ่าก็จะมีมิยูนะอ่าที่จะเพิ่มความเสียหายคีนะครับผม สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าผมขอไม่เอามาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ามันช้าไปเนาะเออมันค่อนข้างช้าไปอ่ะเออมันจะเป็นข้อเสียได้เนาะเออหรือว่าจะเป็นอิโรฮะก็ได้นะครับอ่าที่เพิ่มพลังโจมตีเนาะอ่าอ่าถ้าเกิดว่าใครมีอะไรก็หามาใส่ได้นะครับผมแต่ผมขอไม่เอาแล้วกันนะครับอ่าทีมมันจะช้าไปเนาะเออมันจะเป็นข้อเสียได้ถ้าเกิดว่าใครมีชุนก็เอามาใส่แทนฮานาโกะก็ได้นะครับผมแล้วก็เอามิยูมาเนาะถ้าเกิดว่าใครมีมิยูปั้นโหดๆนะเออก็ลองเอามาใส่ดูนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่ถนัดเนาะอ่าที่จริงเออโดโนกะออนเซนก็ได้นะเออมันก็เป็นตัวฮิวเหมือนกันเนี่ยแล้วก็มันเพิ่มพลังโจมตีด้วยเนี่ยเออ skill รองใช่ไหมที่ผมจำได้เนาะแต่ว่าเสียดายผมยังไม่ได้ปั้นเนาะเออก็เอาเซรีนามาก่อนแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าทีมนี้มันไม่ได้กากๆนะเว้ยคนดูก็เผื่อมีมารีนาดันออกจากกำบังใช่ไหมเออแล้วก็มุสกิใช้ skill มันจะได้โดนเต็มๆเนาะเออก็อาจจะเป็นจังหวะนั้นก็ได้อ่ะเออที่จริงเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเอายูกะมาแทนซูบากินะครับผมแต่คิดว่านอกจากยืนแท้งเนี่ยยูกะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมอ่าผมก็เลยเอาซูบากิมาขัดเนาะอ่าเอาเอามาปวดสักนิดนึงอ่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นความรู้เล็กๆนะครับผมอ่าส่วนมากเนี่ยฮารุนะเนี่ยเขาจะวางเอาไว้ข้างบนกันใช่ไหมเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมีโอกาสโดน damage น้อยที่สุดนะเออถ้าเกิดว่าเราวางมารีนาไว้ตรงนี้นะเออฮารุนะก็จะเล็งมารีนาใช่ไหม แล้วก็เวลาฮารุนะใช้ skill เนี่ยเป้าหมายแรกที่ฮารุนะล็อกเป้านะครับผมอ่ามันจะโดนระเบิดสองครั้งนะครับผมอ่าก็คือมันจะล็อกห้าตัวใช่ไหมแต่ว่าในทีมมันมีสี่ตัวไงก็คือมันจะล็อกมารีนะก่อนแล้วก็ค่อยไล่ไปซึบากิเนาะฮานาโกะแล้วก็มุสกิเนาะแล้วก็มันก็จะไม่มีตัวให้ล็อกแล้วไงมันก็จะกลับมามารีนะเหมือนเดิมใช่ไหมมันก็มารีนะมันก็จะโดนระเบิดสองรอบนะเออ ซึ่งถ้ามันโดน damage สองครั้งเลยนะเออคือมันมีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะเออมันน่าจะอมตะไม่ทันนะก็คือฮารุนะเนี่ยมัน damage ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบตายเลยนะเออมันแรงมากนะ ซึ่งผมคิดว่าควรเอามารีนะย้ายมาตรงนี้มากกว่านะครับผมอ่าแล้วก็ให้ซึบากิเป็นคนรับแทนนะครับผม เพื่อไม่ให้มารีนะเนี่ยโดนแมลงในช่วงแรกๆนะครับผมอ่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้มารีนะแบบโดนทีเดียวร่วงในช่วงแรกๆเนาะเอออ่าซึบากิก็เกาะฟ้าเนาะมันรับ damage ฮารุนะได้อยู่แล้วนะเออประมาณนี้เลยนะผมก็ไกด์ให้ได้ประมาณนี้แหละเนาะเออผมยังสงสัยอยู่เลยว่านี่มันคลิปรีวิวตัวละครหรือว่ามันเป็นคลิปแนวทางวะ <laughs> โอเคโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม
メガネっ子ちゃんは繊細なんだから、こういう時もあるって。
เข้าสู่เกมที่หนึ่งนะครับไปลุยกันเลย โอเคฮานาโกะฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมฉีดไปเลยปึ๊บเรียบร้อยเก็บชุนได้แล้วครับผมอ่าชุนจะได้ไม่ต้องมายิงตัว damage ฝั่งเราเนาะ ชิโรโกะเปี้ยงโอ้โหเรียบร้อยนะติดคีนัดเดียว <laughs> ระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วเรียบร้อยนะอิวริแตกวะนะ ยกโล่ โอเคแล้วมารีนาดันต่อนะครับผมตัดเลือดไปดัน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  ฮานาโกะฉีดโอเคไม่เข้านะครับผม โอเคโยนฮานิวะลดเกาะไปแล้วก็ชิโรโกะเปี้ยงไม่โดน โอเคแต่เราก็น่าจะชนะนะครับผมนะฝั่งเรามีฮิวตลอดเลยนะครับผม โอ้โหไปโดนอุกกาบาตอีกโอ้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะชนะอยู่แหละ ระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วโดนนัดเดียวนะ แล้วก็ skill พื้นฐานนะครับผมเออ stack หกด้วยนะเออแต่รู้สึกว่าจะไม่โดนเลยนะเออเรามีฮิวตลอดนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นศึกยืดเยื้อนะครับผม รอไป โอเคชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับผมอ่าเอาจริงถ้าฮานาโกะไม่โดนอุกกาบาตไปมันก็น่าจะชนะเร็วกว่านี้นะครับผมอ่าโอเคแต่ไม่เป็นไร ก็คือแบบทีมเรา skill มันจะใช้ได้เรื่อยๆนะเออค่าคอร์สก็น้อยนะเออ แถมเราก็มีเซรีนาคอย heal ให้เรื่อยๆนะอ่าไหนดู damage สิ โอ้โหฮานาโกะนี่ขนาด <laughs> ล่วงไปก่อนนะเนี่ยเออ damage ยังสูงสุดเลยโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปต่อกับเกมที่สองกันเลยนะครับผม ตัวมันค่อนข้างจะถึกนะมุสกีเนี่ยถ้าฮานาโกะฝั่งเขาฉีดมาเนี่ยเราก็ไม่ตายนะผมว่าเอออารมณ์แบบว่าเหมือนเกม MOBA คือ carry ล้วงยากเลยครับเออ <laughs> แต่ตัวเราก็ไม่ได้พิวอะไรนะเออแค่รู้สึกว่ามันถึกเฉยๆนะเออโอเคมารินะดันไปต่อนะครับผมตัดเลือดไปแล้วก็ฮานาโกะฉีดปึ๊บ ตัดเลือดไปนะครับผมอ่าซึบากิก็จะยกโล่เด้งเลือดได้น้อยลงนะครับผมอ่า เนี่ยเด้งเลือดนิดเดียวเองยกโล่ขัดไปโอเค ซึบากิเราแย่แล้วแหละอิวริมันยิงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน่าจะใกล้จะไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะซึบากิเราไปแล้วโอเคมารีนะดันไปอุ้ยไม่โดนเลยเมื่อกี้ไม่โดนขัดโอ้รอดไปเรามีต้านทานกดขี่เนาะเออดีนะที่ใส่เซรีนามาโอ้โห <laughs> ไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดนยุยุเนาะ โอเคฮิวไป เออแต่รู้สึกว่ามุมนี้ไม่ค่อยดีเลยนะเออมันยิงไม่โดนมิกะอ่ะนั่นไงยิงไม่โดนมิกะเนาะ อ่าฮานาโกะก็ฉีดไม่โดนโอ้สวยแล้วไง มิกะเข้าไคลี่อีเลชั่นมาครับ โอ้โหโดนด้วยนะโอ้โหโดนด้วยสวยแล้วไง นี่ไงข้อเสียนี่ไงข้อเสียถ้ามันเหลือในตัวตีใกล้เนี่ยเออมันจะใช้ skill ไม่โดนนะเออโหโอ้แย่แล้ว carry ล้วงยากผมโอ้ย <laughs> โอเคเข้าสู่เกมที่สามนะครับผมป่าลุยกันเลย โอเคป่ะมุสกิฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมโอเคระเบิดดอกไม้ไฟเออฮารุนะด้วย ปิ้วอุ้ยทีเดียวไว้อุ้ยทีเดียวเลยท่านผู้ชม ทีเดียวเลยว่ะโอ้โหโชคดีว่ะเออโหที่จริงมันมีโอกาสไม่ทีเดียวนะเออแต่ผมรู้สึกว่าจะโชคดีนะตานี้เออโอเค โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะฮาโนโกะเปียงเอาไม่ใช่ฮาโนโกะชิโรโกะ <laughs> พูดผิดเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยได้หก stack เลยเหรอเดี๋ยวเมื่อกี้เรายิงโดนไปสามตัวใช่ไหมแล้วทำไมมันได้หก stack เลยอะ เดี๋ยวนะมันมันไม่ได้เก็บ stack ได้แค่ครั้งละตัวเหรอ เนี่ยดูดิหก stack เลยแปลว่ามันมันเก็บ stack รวมได้นะเออท่านผู้ชมเมื่อกี้ยิงโดนไปสามเลยนะแล้วมันก็ได้หก stack เลยนะเออเอ๊ะเดี๋ยวนะมันหก stack ได้ไงอ่ะมันถ้ามันถ้า skill เอ็กมันยิงประมาณห้าฮิตมันก็น่าจะได้แค่ห้า stack ดิเออถ้ามันคิดจากการสร้างความเสียหายได้สามครั้งเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันได้หก stack เลยวะหรือว่ามันยิงโดนยูกะด้วยเมื่อกี้ไม่นะไม่โดนนะผมว่าผมก็เห็นอยู่นะว่ามันมันไม่โดนนะเออใช่ไหมเออโดนสามตัวก็สิบห้าฮิตใช่ไหม damage ของ skill เอ็กมันมันห้าฮิตเนาะเออต่อตัวเนาะ แล้วมันได้หก stack ได้ไงวะเออมันน่าจะได้ห้า stack ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยงงเว้ยอันนี้งง <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคเข้าสู่เกมที่สี่นะครับเอ้ยเมื่อกี้ผมยังไม่หายงงเลยเออมันได้แบบหก stack ได้ไงอ่ะเออโอเคมาระเบิดดอกไม้ไฟไหนดูซิ ปิ้วโดนชูนเรียบร้อยเอ้ยไม่ร่วงเหรอโอเคฉีดไปฉีดซ้ำไปโอ้โห เฮ้ยเนี่ยนะหก stack อีกแล้วอ่ะเออคืออะไรวะเดี๋ยว เมื่อกี้ยิงโดนแค่สามตัวแล้วนะแล้วอาซึโกะหลบได้ด้วยนะเอาซึบากิผมไปแล้ว เอออันนี้งงเว้ยเอออันนี้ไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่าหรือว่ามันอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ อ่าโอเคช่างมันช่างมันเออแต่น่าจะแพ้แล้วแหละนะโอเคฮิวไป เออแพ้โอเคตามใหม่ มาเข้าสู่เกมที่ห้านะครับผมป่าลุยกันเลย ชึบ มุสกิฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมระเบิดดอกไม้ไฟ ซิมโฟนีปีใหม่ ปิ้วโอ้ยฮาโนโกะฉีดมานะครับผมล่วงไหมโอ้ไม่ล่วงนะครับผมบอกบอกแล้วเราถึกนะ แล้วก็ฮิวกลับมาจนเลือดเต็มได้ซึบากิยกโล่ขัดไป ปึ๊บโอเคแล้วก็ฮาโนโกะฉีดต่อแล้วครับผมอ่า
เป็นไง carry ล้วงยากครับผมโดนฮานาโกะฉีดมาชุดหนึ่งแต่ว่าไม่ตายนะเออ
โอเคฮาโนโกะฉีดกลับมั่ง ชืบ โอเคติดบล็อกนะครับผม โอเคซึบากิเราพันยาไม่ทันเมื่อกี้กินยานอนหลับไม่เร็วเลยเออ <laughs> เดี๋ยวมันมีมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอกินยานอนหลับแล้วเพิ่มเลือดได้ โอเค ชิโรโกะ เปียงเข้าไปโดนนะโอเค มันโดนอะแต่ว่ามันไม่คีอะมารีนาเราดันกลับดันกลับบ้าง ดันไปโอเคฮานุโกะฉีดมาโอเคไม่โดนไม่โดนมุสกินะครับผมมันระยะไม่ถึงนะ โอเคอิริล่วงไปแล้วนะครับโดนมารีนาดันไป โอเคแล้วน่าจะได้เปรียบกว่านะครับผมอ่ามารีนาเราเอามาตัดที่หลังนะครับระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วปึ้งโอ้ไม่โดนหลบได้ด้วยโอ้โหเฟี้ยวจัดเฮ้ยมันจะวัดว่าจะวัดกับ carry ลงยากกันเหรอไอ้หนูเองจะวัดเหรอจะวัดเหรอยิงพูไป skill พื้นฐานแล้วก็มารีนาดันต่อ ล่วงไหมฮานุโกะล่วงไปแล้วนะมารีนาแตกเรียบร้อยครับผมเออ บอกแล้วผมไม่อยากจะจับหรอก carry ลงยากอะเออ <laughs> โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปต่อกับเกมที่หกกันเลยนะครับผมไป โอเคเข้าสู่เกมที่หกนะครับผมผมเอามิสกะมานะเพราะฝั่งเขามีอิโรฮาเนาะเออผมกลัวอิโรฮาไงจะเอามิสกะมายิงเนาะเออมันจะได้ยิงทะลุไปโดน โอ้โหโอ้โหนี่ไงโดนทีเดียวเลยเหรอมิสกะโอ้ติดคีเนี่ยเอ้ยยกโลยกโลยกโลเอาเอาเฮ้ยโห ไม่ทันโอ้โห โอเคครับเข้าสู่เกมที่เจ็ดนะครับผม <laughs> โอ้โหจังหวะเองก็โอ้โอเคฮานาโกะฝั่งเราเปิดก่อนนะครับเก็บชุนก่อนเลยตัวนี้มันชอบยิงตัวหลังเรามันน่ารำคาญเอาเฮ้ยโอ้โหโดนขัดมาโอ้โหนิดเดียวเองโอเค เออไม่ใช่ยกโล่โอ้นึกว่ายกโล่ระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วโอเคเรียบร้อยเวลาเก็บชุนไปได้นะครับผมซูบากิยกโล่ ชึบ ยกโล่เพิ่มเกาะโอเคมารีนาดันไปนะครับผมแล้วก็เซรีนาฮิวมุสกิครับโอเคกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งนะครับแต่ว่ามันจะรอดจากอิโรฮาไหมเนี่ย โยนฮานิวะปิ้ว อุ้ยไม่ตายไปนะโอ้มุสกิเราถึกไว้นะแต่ว่าฮานุโกะเราไปแล้วนะครับผม <laughs> โอเคระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วปิ้วโอเคติดคีด้วยนะ โอเคมารีนาดันต่อ ยังไงเนี่ยยังไงเล็งเป้ายิง โอ้ไม่ตายไม่ตายโอ้เป็นไงอึดจริงโอ้ไม่ตาย ยกโล่ปึ๊บโอเค โอเคฮิวต่อฮิวฮิวโอเคตอนนี้มี stack หกด้วยนะอ่าเมื่อกี้ก็ใช้ไปแล้วเนาะอ่ะ skill พื้นฐานเนาะ โอเคชิรุโกะเปี้ยงไม่โดนอุ้ย สวยเลยไงจะรอจะรอไม่ได้ระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วแต่ว่าตอนนี้เราเลือดเต็มอยู่นะถ้าโดนเล็งเป้ายิงน่าจะไม่ทีเดียวตายนะเออ อ่าดันไปดันไปดันไปดันอัดกำแพงดันอัดกำแพง โอ้โหมองไม่เห็นเลือดอีโรฮาเลยอะเลือดมันเหลือเท่าไหร่นะเอ้ยยกโล่ขัดนี่ไงไม่ต้องไม่ต้องตัดเลือดนะครับผม โอเคยกโล่ขัดทันโอ้โหสวยจัดเลย มารีนาเข้ามาตาแล้ว อุ้ยอุ้ยหลบได้หลบหลบได้ท่านผู้ชม <laughs> หลบได้ว่ะ carry carry ลงยาก carry ลงยาก carry ลงยาก <laughs> หลบได้เฉยเมื่อกี้ <laughs> โอเคดัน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 ไปดันไป <laughs> อ่าหกสิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้นนะครับผมโอเคฮิวไป โอเคเอาชนะโอเคชนะแล้วนะครับผมโอเคแบบงงๆ <laughs> โอเคเป็นไงโอ้ carry ลวงยากโอ้โห ตานี้รู้สึกว่าแบบมันแล้วก็สะใจมากนะครับผม <laughs> สะใจที่สุดแล้วนะเออตานี้มันจัดเลย เอาแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับมุสึกิปีใหม่นั่นเองหรือว่า carry ล้วงยากของเรานั่นเองนะครับผมอ่าอุ้ย <laughs> แบตเหลือสิบเอ็ด <laughs> ก็หน้าที่ของมุสึกิคือมีเอาไว้จัดการฮารุนะนั่นเองนะฮะฮารุนะปีใหม่เนาะเออตัว damage สุดแรงของฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็คือแบบมันถึกมันถึกมากนะจนโดนระเบิดของฮารุนะแบบทีเดียวไม่ตายนะแล้วก็ใช้ระเบิดดอกไม้ไฟของเราเนี่ยยิงเข้าหน้าฮารุนะสวนไปนะเออฮารุนะแตกเองนะเออตัวแก้ทางฮารุนะได้นะครับผมอ่า อ่าแล้วก็ที่คนเขาไม่ค่อยเอามาเล่นกันแบบว่ามันน่าจะเป็นเพราะแบบ damage ของตัวมันแบบไม่วุบวับวุบวับตายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แบบตัวมันจะค่อยๆทำ damage เนาะตัวของมุสึกิปีใหม่เนี่ย มันจะไม่ได้เป็นเหมือนฮารุนะนะที่แบบ skill แบบวุบวับวุบวับแบบตายเลยอะไรนะ skill แบบชุดเดียวเลยมันอาจจะเล่นค่อนข้างยากนะหรือว่าบางคนเขาอาจจะไม่ชอบหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้ แบบว่าจะเอาตัวแก้ทางฮารุนะมาทำไมแบบถ้าเราใส่ฮารุนะเหมือนกันแบบเอาเอาไปวัดกับฝั่งตรงข้ามเลยนะเออถ้าใครกดก่อนเราก็ชนะนะอะไรประมาณนี้แล้วตัวมันก็แรงด้วยสามารถจัดการได้ทั้งยูกะเนาะแล้วก็มารีนาเนาะ ก็ถ้าเป็นพวกแบบเกาะฟ้านะก็ให้ชิโรโกะเป็นคนจัดการอันอย่างนี้หรือเปล่าอ่า คนเขาก็เลยไม่ค่อยเล่นตัวของมุสึกิใน arena กันหรือเปล่านะ ไม่รู้เลยแต่ว่าตัวตัวนี้รู้สึกว่าผมมีความรู้สึกว่ามันมันจะมีของรักเข้ามานะเอออันนี้เป็นความรู้สึกเฉยๆนะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาหรือเปล่านะ ถ้าวันใดวันหนึ่งของรักมันเข้ามามันอาจจะเป็นตัวละครติด meta ใน arena หรือเปล่าอันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ถึงไม่มีมันก็อาจจะกลับมาติด meta อีกก็ได้ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมีตัวละครแบบ damage ที่มันเป็นเกาะฟ้าเนาะเออที่มันติด meta โหดๆมานะเออมุสึกิก็จะกลับมาเล่นได้นะเออ ก็จะเอากลับมาสู้กับตัวพวกนั้นได้นะอ่าไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าจะตอนไหนนะเออ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ carry ล้วงยากมุสึกิปีใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามได้นะครับผมอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนดูทุกคน ทุกคน